สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้บุกสวนนะคะ ป้าปานเลยนะทุกคน โอ้โห นี่ ทีมงานแม่ออฟนะคะ
ไปเที่ยวสงกรานต์มื้ออื่นเนี่ย
โอ้ พาเด็กๆมาหารายได้ไปเที่ยวสงกรานต์
ใช่เด็กๆก็มาไม่ครบหนึ่งชาย
เฮ้ยไปไหนเลี้ยง
นอนยังไม่ตื่น
บอกนึกว่าไปเลี้ยงควาย
พอไป
โอ้
เมื่อวานก็มา
บ่
จ้า
โอ้มาของป้าปานนี่เลย
มาตัดละมันเมื่อวาน
โอ้ตัดท่อนมัน
วันนี้ก็นี่แหละ
โอ้ทั้งชายใหญ่ชายเล็กบ่
ใส่ใหญ่ใส่เล็กเด่น
<laughs>
แผนกเสียบแผนกยาย
เอ้ยหัว ยายจะคนสาม
อยากได้หลานแล้วก็
ยายสี่ โอ้
เขาเสียบ52
โอ้แมน
เสียบซอยอยู่ดอก
เอาเพื่อสอันเอาโทษโทษละบ่าวผู้ลิบ่โทษละบ่
บ้าผู้ดีมาวันนี้นะ
เอา
ยังไม่ถึง
คือมาไหวแท้โอ้ยจะมาเที่ยวสงกรานต์บ่
มาเที่ยวสงกรานต์
โอ้ยฝน ป้าเฮ้ยคุยจิล้อน้อยอ้อแล้วเนาะ
หายหยอดละมันก็ยาว
โอ้ยเมนความ
ผู้หานี้เขาจังเลื่อนละตัวคนยาวไปติ
เนาะ
ผู้ร้อนผู้เห่ามัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ตาแดงสลา
มันกระตกกระตกพอดีห้วยแล้วจักเราละห้วยหรือว่าละโละแล้ว
ระยะเฮ้ยมันตาแตกแล้วนะ
<laughs> เออเฮ้ยมันนะแตะตาแล้วฮะ เห็นอีเหลืองละ แห้งละออกไว้ ป้าลาวก็ละมันลายละห้ำยาวขนาดเลย
แกให้ห้ามยาวแล้วแต่ว่าให้เอาลงครึ่งลำเลย
เห็นแม้นของค่อยนะมาเตะล้มหมด
มันความ
ของค่อยได้คือเฮือนเขานะ
อีแม่แล้วทำยากเลยคนมันไม่รู้ทำยาก
เออถ้าเฮ้ยเห็นห้ำยาวแล้วก็มันล้มเลยคุณนาย อ้าละมันใหญ่นะ เอาละมันอันนี้แล้วปุ๊นะ
เออ เหลือง
แล้วก็มีเอาละมัน ชวดตู่หันจ้ะ
เอาอยู่ทางไทยคนน่ะ
อ๋อ
เราจะได้อันนี้หรือ
เอามันเบอร์สายอยู่ไหหัน
อันก็หรือพี่รุ่นพวงเพชรชมปิ
โอ้แห้งข้างกันแห้งหูใหญ่
หลายพัน
เออเราไปจะได้อีเหลืองมันยัง เอาไว้
หายนี่คืออีเหลือง
เออ
หายนี่มันถูกอีเหลืองโอ้คุณเหลือง
<laughs>
ถูกคุณเหลือง
คุณเหลืองเอาใหญ่ทางกระสอบเลยบ่หนึ่ง
เออ
ฮะ
บอกว่าเช่าเต็นท์ไว้แล้ว
บ่
ฮะ
โอ้
เช่าเต็นท์ให้พวกเราเหรอ
เช่าเต็นท์เล่นสงกรานต์เลยบ่
ไป
โอเค
จัดการ บรรเลง วันที่เท่าไหร่พรุ่งนี้เหรอ
เมื่อลืนใช่ไหม เออวันที่14เพราะว่าพรุ่งนี้ฉันไม่ว่าง
เออก็เข้ากกตูมเรานะ
แมน
เรานะเข้ากกตูม โอ้มีสอยดาวใช่ไหมแม่พี่
มีสอยดาว
เดี๋ยวจะไปสอยดาว
แล้วก็มีโรงทานด้วยนะไปถ้าว่างก็ไปร่วมแจกโรงทานด้วยกันก็ได้นะ
กี่โมง
ก็น่าจะเป็นสายๆนั่นแหละประมาณ
อ๋อ ที่วัดเนาะ
จ้า
โอเคเดี๋ยวไป
ที่งานนั่นแหละ
พาตัวเล็กไป
พอดีวันนี้จะเข้าไปซื้อของ ที่ในเมือง
อ๋อ เจอลูกชายเก็บลูกชายมาให้หน่อยนะ
ถ้าเจอ
เดี๋ยวไม่รู้มาตอนไหนถึงตอนไหน
บอกแต่ค่อยจะไปนู่นค่ำๆนู่น
จ้ะ นั่นแหละ
เขาจะถึงก่อนไหมล่ะ
น่าจะประมาณค่ำๆเพราะว่าไปลงอุดรก่อนแล้วค่อยต่อรถมา
โอ้ต่อรถมาสกุลบ่
จ้า
เห็นนั้นก็ลองโทรเบิ่งเห็นมันฮอดและลองโทรเบิ่งตู่เด้อ
จ้านั่น
เห็นตู่อยู่แต่พุ่นกะเฮ้มันมาลำตู่
เหตุอยู่นั่น
นะคะหลายคนเสียบหลายคน
ไม่พี่ไปค้ำแค่ว่าพอดีเดียว
ก็เพื่อซื้อของเพื่อเผือกันละคำอยู่ดอก โอเคนี่นะคะทุกคน เร็วมาก ยังไม่ถึง4 โมงเช้าครึ่งสวนแล้ว วันนี้ปลูกกี่สวนเนี่ย
สอง
2 สวนโอ้สวนของพี่ต้อพร้อมบ่
แม่พีฝนจะมาให้เราไหมเนี่ย
โอ้ ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมมันแรง
วันนั้นก็พอจะ ต้นมันมีแรงก็ตกแค่พอลินลิน
อืม
ดินไม่เปียกจ้อย อันนี้ไม่มีขาวเลยใช่ไหม
ไม่รู้เลยไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศเลย
<laughs> มันค่อยพอดีกำลังแตก พอดีแตกยอด
เหมือนกันกำลังแตกตาแตกอะไรเนี่ย
ถ้าฝนมาพอดีเลย
อู้คงจะสวยเลยนะ ถ้าฝนโรยให้นะ
ใช่
แตกตาแดงๆนะ
ใบมันก็จะบานเลยแหละ
นั่นแหละ
ถ้าฝนมาแต่ช่วงนี้มันก็เป็นพอดียอดแดงๆแตกอยู่ เอ้ย คุณ ทันไหมเนี่ยฟันท่อนมันเนี่ย
ทันอยู่ทางโน้นก็มีฟันแล้วทางโน้นก็ยัง
อ๋อแกฟันไว้ได้เยอะแล้ว
ทางโน้นก็ยังไม่ได้เอา แม่ออฟกับแม่มาฟันเมื่อวาน
บอก
สองคน
เอ้ยถ้าแม่ออฟแล้วมือเร็วได้แม่ออฟน่ะ ถ้าใครแต่บรรยากาศดีเนาะ อากาศเย็นเย็นแน่มันเนี่ย
จักแล้ว ร้อนบ่ เดี๋ยวเขาว่าวันนี้มันจะร้อน
หาเอาอยู่หาก็มันก็ล่มโซ่อยู่แน่ นั่ง มันไม่เอายากเหรอ ใส่กระสอบ บ่ สบายอยู่ได้ติ ไม่ได้แช่ฮอร์โมนด้วย ถ้าเขาฝนมา นี่ ดู ดูคนนี้นะคะ เอาแบบมือมาเที่ยวเลยกางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นสั้นไปเลย มันร้อน โอ้ยหน่อเฮ้ยไม่แม้นมาแห้งๆก็เก่า มันไม่ใช่ร้อนกว่าเดิมมันเนี่ย แข้งขาเนี่ยมันโดนแดดเนี่ย โอ้ลมพัดมันเย็นสบาย แม่นจากเมื่อเริ่มละโตะแม่นเดือนหกคุณบ่
จ้า ตกเร็วอยู่นี่
อืม
ตอนนี้น้ำสงกรานต์กับฝนตก
อ๋อมันจะตกสงกรานต์นี่บ่ ไม่มีข่าวพายุพายิเลย มันมีได้ข่าวพายุพายิแล้วมานี่ละ เนี่ยคนนี้ก็ตัดต้นมันนะทุกคน แมน คักหันแล้วละมันชุดนั่น ได้ละมันชุดเอาละมันชุดแล้ว ถ้าเห็นฝนมาไว้ก็ได้การอยู่ดอกอันนี้ก็ ถ้าเห็นนั่นมาเชื่อมันกะละ
ชุ่มอยู่
เออดินนะซุ้มพอดีปุ๊อยู่พอดีปุ๊
มันน่ะเฮ้ยเป๊ะ
พอดีปุ๊คัก
ฝนก็ วันละมากก็3 เมตร2 เมตร
จักมันค่าเพลือค่าเดินหกมันท่าตกวัดเลี้ยงอันปุตาพุ่นบ่
แม่นบ่คาหลังคาหลังขอกนี่
บ่
ข้าบุญกกตูมซะก่อนเฮ้ย
จัก บ้านนั้นละบ้านนี้ละมีตกจะคืออยู่
เขาย่านฝนห้ามบุญกกตูม เงาะว่ามามืดคู่มือ
แม่น
เจอแห้ง ว่านี่พัดเงาเสียได้สงเสานะ
เงาอยู่
เงาสงเสาว่านนี้ โอ้ได้การว่าพายุเฮาแล้ว
ตอนบ่ายจะมีคำเดี๋ยวเนาะทออยู่พุ่นหน่อยหนึ่ง ก็ให้ไอ้โตน่ะ
จากแล้วเห็นมันได้ละมันตัวนี้พอ
ถ้าละมันพอเนาะ
ถ้าละมันพอนะเร็วได้ปลูกนะ
แม่นเร็วปลูกอ่ะ
เราติดละมันเนี่ยแล้วแต่เราก็ห้ามไปทาสุคอยอยู่
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
ในการ